ดีครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ดูกันด้วยวันนี้ในเกม Dead Rails กันนะครับผม ในวันนี้จะมาอธิบายคลาสต่างๆที่มีในเกมในอัปเดตปัจจุบันนะผมซึ่งเพิ่งอัปเดตเมื่อคืนนี้สดๆเลยนะและตอนนี้บนหัวเรามีสิ่งที่เพิ่มมาผมเหมือนเป็นเหรียญตาเหมือนของคาวบอยนะซึ่งตอนนี้ผมใช้เป็นคลาสเขาเรียกว่าอะไรนะคลาสนักบวชอยู่ครับผมตรงนี้มี quest มาให้ทำผมผู้ชมนี่เขาเพิ่มระบบใหม่ผมมีการเพิ่ม quest มาให้เราทำนะทำให้เราได้บัตรเยอะขึ้นนะผมทำให้เราสามารถได้รับบัตรแดงเยอะขึ้นหรือเรียกว่าพันธะก็ได้นะ quest นี้ก็เป็น quest แบบธรรมดาผมไม่ไรมากนะอย่างเช่นไปจัดการพวกซอมบี้ในเกมต่อหนึ่งในหนึ่งเกมผม30ตัวฆ่าบอลอะไรพวกนี้100ตัวผมถ้านับจากรอบที่แล้วที่เราเล่นมานะเขาน่าจะขึ้น quest ให้เลยนะแต่เขาเพิ่งเมื่อขึ้นนะผมค่อยๆไปทำกันนะผม quest พวกนี้ ก็ไม่ยากนะเดี๋ยวผมมาสอนทำทีหลังกันนะผม เดี๋ยวเราไปดูความสามารถของคลาสกันดีกว่านะคลาสทั้งหมดตอนนี้มีเท่าไหร่แล้วมั้ยเนี่ยเริ่มจากอันเก่าเป็น7หลายอันแล้วผม10กว่าอันแล้วนะเริ่มจากคลาสแรกผมคลาสนนนะคลาสนี้ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะผมท่านผู้ชมไม่มี skill หรืออะไรทั้งสิ้นนะเป็นคลาสเริ่มต้นนะผมคลาส normal นะสิ่งที่ผมได้มาก็มีแค่พรวดเท่านั้นผมที่ได้มานะ คลาสต่อไปจะเป็น คลาส looking สูงหรือว่าคลาสแบบ ruler ครับผมคลาสนี้ท่านผู้ชมจะได้ตังค์แบบคูณ2เท่านะแต่ว่าแลกกับการท่านผู้ชมมีโอกาสโดนฟ้าผ่าเพิ่มขึ้น 10% ทั้งที่เขาปรับโอกาสให้มันน้อยลงแล้วแต่อันนี้เขาเพิ่มขึ้นมา 10% นะผม ใครใช้คลาสนี้สำหรับสายฟาร์มนะแต่โอกาสตายเยอะขึ้นนะผมในคืนที่มีฟ้าผ่าบอกเลยเสี่ยงมากต่อไปคลาสพวกชีวิตรอดนะผมคลาสนี้ท่านผู้ชมจะตีแรงขึ้นนะผม ในเมื่อท่านผู้ชมเลือดน้อยลงนะต่อเมื่อท่านผู้ชมเลือดน้อยลงผมยิ่งเลือดน้อยก็ยิ่งแรงนะคลาสนี้เอาง่ายคือแบบเวลาท่านผู้ชมเลือดเหลือขีดแดงๆ damage ทุกอย่างจะแรงขึ้นนะผมทั้งตีใกล้แล้วก็ปืนนะเป็นคลาสที่ดูเหมือนจะเล่นยากนิดนึงนะเพราะว่าเน้น damage อย่างเดียวผมไม่ค่อยเน้น heal ตัวเองนะคลาสนี้ราคา75บอลแพงพอสมควรนะผม คลาสต่อไปนักรบพุ่มเกราะผมคลาสนี้ท่านผู้ชมจะได้เกราะเต็มตัวนะทุกคนจะหนามากแต่ว่าท่านผู้ชมจะวิ่งช้าลงถึง 20% นะผมเพราะว่าหนักเกราะนะ คลาสนี้ item ที่ได้จะเป็นเกราะนั่นเองผมเกราะไหล่ซ้ายไหล่ขวาได้เต็มตัวเลยนะก็จะได้พวกหนึ่งอันผมซึ่งคลาสนี้จะเหมาะกับคนที่มาไปเล่นกับเพื่อน2คนนะผมเพราะเราสามารถตายแล้วเอาเพื่อนให้เพื่อนเอาเกราะเราไปขายได้ผมคลาสนี้จะดีมากเล่นกับเพื่อนนะ คลาสต่อไปเป็น คลาสผู้วางเพลิงผมคลาสนี้ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะคลาสนี้ผู้ชมจะได้ระเบิดไฟมา4อันแค่นั้นนะผมแล้วก็จะได้พวกมัน1อันนะ คลาสนี้ไม่ต่างอะไรจากคลาสธรรมดาเท่าไหร่นะผมราคา20บอลนะคลาสนี้ คลาสต่อไปนะผมเป็นคลาสหมอนั่นเองคลาสนี้เป็นคลาสที่แนะนำเลยผมผู้ชมคลาสนี้ผมสามารถชุบเพื่อนได้โดยที่ไม่ต้องใช้ bandage หรือว่ายาเลยนะผมสามารถกดชุบได้นะแต่จะหักเลือดเราไปนะผมซึ่งคลาสนี้ท่านผู้ชมจะได้ item ปาล์มนี้ผมได้พวกกับ bandage 2อันแล้วก็ snake oil ผมซึ่งตอนนี้เขาปรับใหม่แล้วผมเราไม่สามารถกดชีพเองได้แล้วนะกับคลาสนี้แต่ก่อนกดได้ผมตอนนี้ไม่สามารถทำได้แล้ว คลาสต่อไปผมคลาสใหม่ครับแวมไพร์ผมคลาสนี้เป็นคลาสที่น่าสนใจมากผม คลาสนี้ท่านผู้ชมจะวิ่งเร็วขึ้นแล้วก็ damage แรงขึ้นนะผมกับ damage ระยะประชิดนะแล้วก็ท่านผู้ชมจะไม่สามารถโดนแสงแดดได้ผมคือโดนแดดคือจะเจ็บเลือดจะเสียนั่นเองผมซึ่งคลาสนี้ item น่าสนใจมาก item เริ่มต้นเราคือได้มีดแวมไพร์มาเลยผมในช่วงเริ่มต้นเกมนะแล้วก็ได้พวกมาผมเป็นคลาสที่ดูเหมือนจะโกงนะแต่ก็มีข้อเสียผมก็คือเราโดนแดดไม่ได้นะก็จะเสียเลือดไปเรื่อยนะเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูว่าผมคลาสต่อไปจะเป็น คลาสอะไรเนี่ย Conductor ครับผมคลาสนี้ท่านผู้ชมจะไม่ได้อะไรผมแค่ขับรถไฟเร็วขึ้นนะเป็นคลาสที่เหมือนน่าสนใจเหมือนกันนะแต่ท่านผู้ชมจะไม่ได้อาวุธในช่วงเริ่มต้นเกมผมสิ่งที่ได้มาก็มีแค่ถ่านอย่างเดียวนะในช่วงเริ่มต้นคลาสนี้เหมาะกับไปกับเพื่อนนะผมให้เป็นคนขับรถนะเพราะเราขับรถไฟเร็วขึ้น2เท่าครับผมคลาสนี้สนใจอยู่ถ้าเล่นหลายคนหน่อยนะคลาสนี้จะดีครับผม คลาสต่อไปครับผม Miner น่าจะเป็นคลาสเกี่ยวกับเหมืองครับผมนี่คนขุดเหมืองนะคนขุดแร่ครับผมคลาสนี้ท่านผู้ชมก็จะได้ไฟมาไว้ส่องตอนมืดแค่นั้นนะผมไม่มีอะไรมากนะจะได้หมวกไฟมาแล้วก็ถ่านแล้วก็ pickaxe 1อันนะผมคลาสนี้ไม่มีอะไรมากนะ15บอลแค่สว่างในตอนกลางคืนนะผมมีหมวกปล่อยไฟได้ คลาสต่อไปเป็นอาชีพนักบวชผมคลาสนี้ดูเหมือนจะเป็นคลาสที่เกือบ OP สุดนะครับผมคลาสนี้ท่านผู้ชมสามารถกันสายฟ้าจากในคืนที่มีสายฟ้าได้จากบอสได้ผมเป็นคลาสที่ดีมากในการสู้กับบอสนะเพราะเรากันสายฟ้าได้ผมคลาสนี้ท่านผู้ชมจะได้ไม้กางเขนมา2อันแล้วก็ได้พลั่วแล้วก็ได้ Holy Water ผมซึ่งได้มา2ขวดนะซึ่ง Holy Water สามารถเอาไปขายได้ครับผมแต่ไม้กางเขนไม่สามารถขายได้นะคลาสนี้เป็นคลาสที่ดีเหมือนกันนะครับผมต่อไปคลาสใหม่อีกคลาสนึงครับผมคลาสคาวบอยครับผมคลาสนี้น่าสนใจเพราะว่าท่านผู้ชมจะได้ปืนกับม้ามาในช่วงต้นเกมผมซึ่งเป็นอะไรที่ดีเช่นกันนะปืนมาแล้วก็พลั่วครับผมได้ปืนมา2แม็กนะผมกระสุน2แม็ก ปืนก็ไม่ได้โหดนะแต่ว่าพอใช้ได้ในช่วงต้นเกมผมว่าได้ปืนมาเลยนะช่วงต้นเกม คลาสต่อไปจะเป็นคลาสสุดท้ายแล้วไหมยังครับผม The Armorer ของผมคลาสนี้จะเป็นคลาสที่ผู้ชมจะมีได้หมวกมาแล้วก็จะได้ของมาแต่งรถไฟครับผมในช่วงเริ่มต้นเกมนะจะได้แผ่น bullet มา3อันแล้วก็ลวดหนามอีก3อันนะผมซึ่งใช้กันรถไฟได้ในตอนกลางคืนนะทำให้เราปลอดภัยผมในช่วงกลางคืนนะได้ระยะหนึ่งถึงความจริงเราใช้กระดาษเลยก็ได้นะต่อไปเป็นคลาสสุดท้ายผมคลาสซอมบี้คลาสนี้ก็น่าสนใจผมท่านผู้ชมสามารถกินพวกซากศพได้ผมเพื่อฮิวเลือดตัวเองได้นะแต่ท่านผู้ชมจะไม่สามารถใช้ bandage หรือว่า snake oil ได้อีกนะผมคลาสนี้ต้องกินเพื่อเพิ่มเลือดอย่างเดียวนะเป็นคลาสที่น่าสนใจแต่ก็ไม่ได้ดีขนาดนะผมคลาสนี้สิ่งที่ได้จากคลาสนี้ก็คือมีแค่พวกอย่างเดียวครับผม โอเคครับผมนี่ก็เป็นความสามารถของคลาสทั้งหมดที่มีในอัปเดตปัจจุบันนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันกว่าผมว่าคลาสไหนบ้างที่ผมจะนำให้ดูนะผมจะไม่รีวิวด้วยทุกคลาสนะผมจะนำแค่บางคลาสที่มันจำเป็นจริงๆผมจะแนะนำให้ซื้อนะ มีความคิดเห็นไงก็คิดเห็นต่างกันได้ผมนี่เป็นความเห็นส่วนตัวผมที่จะนำให้นะกับคลาสต่างๆนะ เริ่มจากคลาสแรกที่แนะนำก็ผมก็จะเป็นคลาสหมอนะเป็นคลาสที่เหมาะกับไปกับเพื่อนหรือไปคนเดียวก็ดีเช่นกับผมคลาสนี้เพราะผมจะได้ bandage กับยามาเลยนะได้ bandage มา2อันแล้วก็ snake oil มา2ขวดนะครับผม ซึ่งเริ่มต้นเราจะไม่ได้อะไรต่างจากนี้แล้วที่เดี๋ยวก็ทำเหมือนเดิมผมไปซื้อทองนะ พอได้ทองมาก็เอาไปซื้อถ่านในหมดเลยผมสำหรับคลาสหมอนะ เราได้แค่ bandage กับยามาผมไม่จำเป็นต้องหายานะช่วงต้นเกมถ้าเรามียาแบบนี้เราสามารถไปล่อพวกคาวบอยได้ครับผมต่อให้ไม่มีมาแต่เรามี snake oil นะเพิ่มความเร็วไปล่อคาวบอยมาตีได้นะคลาสนี้ถือจะเป็นข้อดีอยู่เช่นกันนะครับผมกับคลาสหมอ แต่คลาสหมอก็ถึกเหนือป่ะผมตอนนี้ฟื้นชีพได้แค่เพื่อนนะโดยการไม่ต้องใช้ bandage หรือ heal ครับผมแต่ตอนนี้เราสามารถคืนชีพตัวเองได้แล้วเนี่ยผมกินยา snake oil ไปแล้วผมแล้วตายนะตอนนี้ปุ่มยังไม่ขึ้นแล้วผมดูนะผมท่านผู้ชม ปึ๊บลุมตีเรียบร้อยผมปุ่มไม่ขึ้นแล้วเขาปรับมาแล้วผมเสียดายเหมือนกันคลาสนี้อ่อนลงเยอะเลย คลาสต่อไปจะเป็นคลาสนักบวชนะครับผมคลาสที่ผมสำหรับผมให้โกงสุดแล้วในตอนนี้เพราะว่ามันเล่นง่ายสุดแล้วผมสำหรับคลาสนี้นะ เริ่มต้นมาท่านผู้ชมจะได้พลั่วมาแล้วก็น้ำยา Holy Water มา 2 ขวดนะครับผมเป็นน้ำยาศักดิ์สิทธิ์นะส่วนในกล่องนี้จะได้ไม้กางเขนมา 2 อันนะผมซึ่งเราไม่สามารถเอาไปขายได้นะแต่สิ่งที่ขายได้คือน้ำยา Holy Water ครับผมซึ่งเป็นข้อดีมากเลยของคลาสนี้ เพราะน้ำยา Holy Water ช่วงต้นเกมท่านผู้ชมส่วนใหญ่ไม่ใช้กันอยู่แล้วนะถ้าไม่มีปืนสายฟ้าผมแล้วก็มาค่อยใช้ไปปากันด้วยเพราะว่า damage มันก็ไม่ได้แรงนะถ้ามันไม่โดนเต็มๆเริ่มต้นมาก็ขายทองปกติครับผมส่วนไม้กางเขนผมจะทำให้ดูนะนี่ ไม่สามารถขายได้ผมพวก item ที่ได้จากกล่องต้นเกมขายไม่ได้นะ แต่น้ำยาเราขายได้ครับผม รู้สึกว่าจะถูก nerf ราคานะกับน้ำยา Holy Water ผมกำลังขายดูแต่ก่อน45 บาทใช่ไหมเออใช่ผมตอนนี้เหลือ30 บาทแล้ว ลดราคา nerf ของนะผมรู้ว่าอย่างอื่น nerf ประมาณแต่ว่าน้ำยา nerf นะผมสิ่งนี้ เขาไม่เขียนบอกในแผ่นนะ เรียบร้อยผมโดน nerf ไปแต่ก็ยังเล่นได้อยู่ดีครับผมสุดท้ายแล้วก็เอาไปซื้อปืนในช่วงต้นเกมได้อยู่ดีนะคลาสนักบวชข้อดีของคลาสนี้ผมนี่เอาไปซื้อปืนแรงไปใช้ก่อนก็ได้นะ ถ่านผมไปซื้อไปสักก้อนหนึ่งแล้วกันนะผม ถ้าเป็นอัปเดตที่แล้วมันขายได้45 บาทเลยซื้อพอซื้อถ่านได้ตั้ง3ก้อนเลยนะผมแต่อัปเดตมาใหม่มาก็โดน nerf ไปหลายอย่างเหมือนกันนะ เรื่องคลาสเนี่ยนี่ผมเอาไปซื้อถ่านได้ก้อนหนึ่งครับผมที่เหลือค่อยหาตามทางเอากับคลาสนักบวชเพราะเราได้ปืนมาแล้ว ไหนนี่เจอคาวบอยผมระหว่างทางกับปืนยิงได้เลยนะแล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งของคลาสนี้คือการสายฟ้าครับผมข้อดีหลักของเขาคือการสายฟ้าเนี่ยไม่มีอะไรนอกจากอื่นละแล้วก็ขายของต้นเกมได้ผมเป็นคลาสที่ดีเช่นกันนะ เป็นคลาสที่สู้กับบอสที่สุดแล้วในอัปเดตปัจจุบันนะผมกับบอส 80,000 เมตรตัวใหม่ที่ล่าสุดก็คือเจ้า นิโคลาเทสลานะผม คลาสต่อไปเป็นคลาสที่น่าสนใจอีกคลาสหนึ่งครับผมนั่นคือคลาสใหม่ที่เพิ่งเข้ามาคลาสแวมไพร์นั่นเองผมคลาสนี้มีข้อเสียหลักๆก็คือโดนแดดไม่ได้ผมจะได้สิ่งที่โกงมาก็คือมีดแวมไพร์แต่ในเกมผมจะเลือดเราจะลดได้ไหมคุณผู้ชม เราโดนแดดนะเลือดจะลดเรื่อยๆผมถึงไม่ลดเยอะแต่ว่ามันก็โดนต่อเนื่องนะ คลาสนี้จะโหดมากในตอนกลางคืนนะผมถ้ามองเห็นนะ แต่จะไม่โหดเลยในตอนกลางวันนะผมเพราะเราต้องสู้ในที่ร่มเดียวนะนี่ต้องเข้าร่มผมเลือดจะไม่ลดละผมลองขายมีดที่ขายได้ไหมไม่ได้ผมมีด มันออกมาจากกล่องนะแต่ความสามารถยังเหมือนเดิมผมดูดเลือดได้เหมือนเดิมนะในช่วงต้นเกมถือว่า OP อยู่นะผมและตัวเราก็วิ่งเร็วขึ้นด้วยนะคลาสแวมไพร์ เร็วขึ้นเยอะผมแต่ว่าโดนแดดไม่ได้อย่างเดียว แล้วก็เราตี damage ระยะใกล้แรงขึ้นนะผมไอพวกอาวุธระยะใกล้เราตีแรงขึ้นหมดนะ วิ่งเร็วขึ้นด้วยไม่แปลกเพราะว่าถ้าวิ่งช้าเราตายเนี่ยแดดเผาผมแวมไพร์โดนแดดไม่ได้นะเป็นคลาสที่เกือบจะดีผมแต่โดนแดดไม่ได้นะถึงมันเล่นยากนิดนึงผมในช่วงเช้า แล้วก็หิวเลือดยากด้วยถ้าเราไม่มี bandage หรืออะไรครับผมใช้มีดนี่หิวไม่ไหวดีนะ มันยังตีเราแรงเช่นเดิมผมเพราะเราไม่มีเกราะนะแต่ว่ามีดแวมไพร์ก็ตาม มีดแวมไพร์จะโกงก็ต่อเมื่อเราเกราะเต็มตัวครับผม มาเราไปบุกบ้านสักบ้านหลังหนึ่งนะเนี่ยโดนแดดไม่ได้จริงครับผมแต่เราเข้าไปสู้ในบ้านนะ ไปสู้มันก็แนมสู้ในบ้านนะผมแต่เราก็โดน damage อยู่ดีนะเพราะมีเกราะผมนี่ พอเราไม่มีเกราะแล้วเราโดน damage แรงมากผมตอนเราวิ่งเร็วแค่ไหนนะก็ออกไปข้างนอกไม่ได้อยู่ดีเจ็บกว่าเดิมครับผม เพราะด้านนอกก็โดนเลือดข้างด้านในก็โดนเนี่ยไม่มีเกราะเราตัวเบาบางครับผม เมียนพายต้องมีเกราะครบชุดนะจะลด damage ได้จะได้ดูดเลือดแบบต่อเนื่องได้ครับผม อาชีพนี้ก็เกือบจะดีนะแต่โดนแดดไม่ได้ผมเลยเล่นยากนิดนึงนะในช่วงกลางวันเนี่ยแค่นี้ผมก็เกือบตายแล้วผมไม่มี bandage เดินไปเรื่อยๆอาจจะตายก่อนถึงทางเป้าหมายก็ได้ผม 80,000 เมตรเรา คลาสต่อไปคลาสซอมบี้ครับผมความสามารถของคลาสนี้เหมือนที่บอกไปผมสามารถกินซากศพได้เพื่อฮิวเลือดแต่ผมกินดูนะนี่ผมเรากินเข้าบอกบอยไว้เลือดเราจะเด้งนะแต่เด้งไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะผมท่านผู้ชมคลาสนี้ เดี๋ยวผมจะลองไปกินศพซอมบี้ให้ดูนะคลาสนี้เกือบจะดีครับผมแต่ใช้ยาไม่ได้แล้วนะเพราะเรากลายเป็นซอมบี้แล้วผมเป็นซอมบี้โดยการเปลี่ยนบอกเป็นสีเขียวแค่นั้นก็กลายเป็นซอมบี้แล้ว มันใช้เป็นเด็กหรือ snake oil ไม่ได้ผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่แต่มันก็จะดีอยู่นะในระหว่างทางถ้าไม่เจอยาจริงครับผมกินพวกซอมบี้ฮิวเลือดได้แต่ก็ฮิวไม่ได้เยอะสิพวกนี้ นี่ผมไปกินให้ดูนะนี่กดกินซอมบี้ได้ผมกินพวกซากศพได้นะ กินมันว่าปลากินอะไรก็ได้เหมือนกันไม่รู้ผมไม่รู้ว่าไอ้แต่ละตัวมันให้เลือดเท่ากันเพราะผมเวลากินไปนะ แต่รู้สึกกินไปหลายตัวแล้วก็เหมือนจะให้เท่ากันนะค่าเลือดที่ได้ผมนี่กินได้ผมผู้ชมกินอิ่มๆเลยคลาสซอมบี้ หรือจะเป็นม้าเราก็กินได้เช่นกันผมเพิ่งฮิวเลือดนะผมมีกินให้ดูผมนี่กินม้าไก่ก็ฮิวเลือดได้เหมือนกันนะผมคลาสซอมบี้กินได้หมดเลยขอเป็นซากศพนะคราวนี้ก็เกือบดีครับผม โอเคผมคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมขอบคุณที่ร่วมดูครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกริ่งเพื่อคลิปใหม่ผมด้วยครับผมเพื่อนๆเคยใช้คลาสไหนหรือว่าให้อาชีพไหนดีสุดคอมเมนต์บอกกันได้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับผมไปแล้วผม bye เจอกันครับผมไปละ